เหี้ยพระเจ้ามึงท้ากู1-1 fuck โอ้ fuck คุยกับเวียดนามแป๊บนึง
ดีจัดแหละ
เหี้ยนานๆทีจะได้1-1เลย
ไปท้า1-1โดฟา
เออ
เขาเล่นตัว5,000เลยเหี้ย แพ้ลบเกมเลยเหี้ย
เออแขนจัดเลยไม่ยิงธนูกูไป93 93
ไม่ไหว
ไม่มึงไม่น่าไปเล่นเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยโน่ไงถึกเท่าพวกมึงเหี้ย
กูบอกมึงถึงเท่า90ครับ91
เหี้ยตัวยังบางเลย
มึงโดนเท่า91เลย หัว5ตัว1อ่ะ91ก็โดนหัว5ตัว1กูพูดถูกทุกคำเลย
ไอ้ยอโต้กูเด้งเลย
ไก่อร่อยจังเว้ย
ฟิวไม่ไหวเลย เวงเหรอ
อโต้กูเด้งแล้ว
มึงออกตีมาที่รวมตีด้วยรวมตี
รู้สึกว่ายิงโมติไม่ค่อยช่ำเลย
ฟิวเล่นปืน1,700บุกปะ
ใช่ใช่
พันว่า
เอาตัวไหน
ใส่พันว่าแล้วทำไมถึก
ใส่91
ใส่92
หวานเจี๊ยบอ่ะ ชนได้ไหม
อะไรนะ
จะบอกซื้อชนได้ไหม
ของเยอะไอ้ไหน
สนามนี้พี่คง
กูว่าเราตายแทน
ดูยิงแสนปะ
ไม่มีของอะไรใส่
ดูอยู่ไหม
ฮะ
ดูอยู่เปล่า โน่ดูอยู่เปล่าเพื่อน เอ้ยมีใครดูอยู่เปล่าวะ
ดูอยู่
ดูอยู่ไม่รู้อยู่ลูก
ใช่อ่ะ
แตก เซ็ต
จะบัดมั่วจะ
มันสะบัดมั่วแต่ยิงโดนอ่ะ
ได้ปิ่งไอ้เหี้ย
ยิงโดนไม่หนี
ถ้ากูสะบัดก็ ยากแค่จะหยุดกู
จะเล่น90นี่เราทำมินไปเล่นมาฟิว ตัวนั้นครับได้
แตกเหรอ
สนามนี้พี่คง
แตกอยู่แล้วกู ไอ้กูถอด item หรือเปล่าวะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย
สนามนี้พี่คง
เอ้ยตี
มันนึกว่าพี่เล่นหรือเปล่า
คนนะเรียกเรียกตัวเรียกมาเรียกมาเรียกมาเพื่อนรอ
เหลือของกูด้วยเพื่อนเหลือของ
เล่นเออไป
ไปเรียกไปเรียกเรียกเขามาล่ำกัน ไปเรียกมา
ไปเลย
เฮ้ยขอวิ่งไงดิใครไม่วิ่งวะ เพื่อนเก็บล่ำ
ไหนง่ายเลย
ไม่มีไอ้มา
มันมาแล้วมันมาแล้ว
แตกมาตี้
โน่ โน่ เดี๋ยวเอาพกมาหน่อย
ตามมา
ตัวน้
อยู่โดนเส้นอะไรอะ
โอ้ยมือจริงมันมือจริง
มีคนจะซื้อเหรอ
ใช่
มันไม่จริงเหรอ
มึงถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นเย็นแรงจัดเลย
คนเริ่มมาแล้วคนเริ่มมาแล้ว
ไม่ตายเลยวะเนี่ย
บอกหน้าสะบัดไปเด้สนามนี้พี่คง
เบื่อของว่ะไอ้เหี้ย
กลัวมาลีขี้ฟัน
สองดาบเต็มคุณภาพไปอยู่
เป่าอากาศโพสลงกลุ่มโพสลงกลุ่ม จัดการให้เฮีย
ไอพี่คิวพี่ขาย92ไอสายฟ้าพี่ยิงคืนเหรอ
เพื่อน
ใช่ปะ
ไอสายฟ้า
ฟิวเอากระเป๋า
ไม่ใช่กูไอฟิว
นานแล้วพี่ขายนานแล้วทวินอ่ะ
ใช่เหรอ
พกกระบอกเดียวพกกระบอกเดียว
เออมันบอกว่าซื้อพี่ไป2 เซต
แล้วก็กระเป๋าชมพูอ่ะ
พี่ไปดักมันเซิร์ฟหนึ่งยิงมันตายเลย
กูเลยนะ
ใช่
แค่นี้เหรอ
ใช่
ใช่เหรอกูยิงมันตอนไหนวะ
ไม่มีปะเนี่ย
ใช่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 
กูเลยนะ
โน่พกออกแล้วนะ
โอเคพี่ ขายไปกี่บาทพี่750
หัวตัวกิฟจอ
ดูดิคืออะไรเอากดตัวก็สองเอา
เอา
โดนเหยียบพี่เกียว
เอาก็เองให้พี่ไข่700
บอก750ก็291พี่เกียวดูดิเหยียบอ่ะ
เอา
เอาละ500
ไม่พ่อค้ามันซื้อไงตอนแรกพี่ตั้งไว้700ไอ้800มันต่อ650 670
เราไม่ไหว
โอนไหมผม500โอนให้พี่100นะ
ไหว
ได้
ทีละคน
โอเคเลย
ได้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 ไป
พร้อมกันเราไหวพร้อมกันเราไหวเนี่ยเราต้องโถมอ่ะ
สรุปมันเป็นคนซื้อไหมเนาะติดบอสเอ็มมาเพื่อน
น่าจะมีมันทำอะไร
ไอ้เหี้ยนี่กลัวส้นตีน
เท่าไหร่
เอามันไม่ซื้อหรอ
ไม่เอาแล้วไว้ทักไว้ทักไปใหม่เฮ้ยเหี้ยอะไร
มันไม่เอาพุกละ
เออ
โอ้ยคิวกูความ
รวยแล้วแม่ง
น่าจะตบกระบาลแม่งทันทีนะด้านข้างเลยนะ
ไอ้นะฟิว
ด้านข้างอะ
ไอ้เหี้ยมึงดู
มันน่าซื้อติดบอส
ไอ้ขามาขามา
เข้ามา
ดูคิวโดนดิ
โน่ดูดิโน่
ฮะ
โคตรหนักดูคิวโดนดิจอยคิวดิ
คือ
กูไปช่วยแล้วตีมา
โอ้โหดูพวกแกงไก่
ตีมา16
อ่ะไปใหม่เดี๋ยวมึงเจอใครฟิว
พี่กิวเซิร์ฟฟาร์มนะ
เอ้ยขอแม็กกองไอ้ที่
แม็กกอง
เซิร์ฟฟาร์ม
เร็วคามันจะวิ่งมายิงกูเลยเร็วใคร
ไอ้ผมช่วยเปล่า
ด่วนด่วนเลย
ไป
จัดเซตเลยไปจริงวะ
มันซื้อสี่ผมละ140ถือว่าผมคุ้มอยู่
แล้วแหละ
เร็ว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 
ตรงนี้ไม่น่าจะไปเล่นเดือถ้ารู้ว่า10จะ150ขนาดนี้เนอะ
เออผมขายไป140
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยชนะที่หนึ่งทั้งสามตาเนาะกลัวเนาะเอาคนเดียวเลยเนาะ
มันต้องเปลี่ยนรหัสอ่ะมันเตะกูออกเซิร์ฟรอบสองอ่ะฟิวกูบอกธรรมดาโอกาส
โน่คามาแล้วโน่
ให้ผมไปเหรอ
ใครก็ได้
กูมาแล้วเนี่ยเป็นเลยหลุดอ่ะมันคืออะไรวะมันลงมามันหลุดเนี่ยไอ้โหมันคืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้ผมได้ยินไม่ฟิว
ใครก็ได้
มาแล้วมาแล้ว
กูจะตายแล้วใครก็ได้
เดี๋ยวแตกเลย
ใครก็ได้
ไหนครับ
ไปแล้วเออคาสองตัว
มาแล้วเฮ้ยคาเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนมาในฝั่งนี้
ผมกดลงพี่
ไม่เกือบแค่โอ้คาสองตัวกดลงก่อนแล้ว
เดี๋ยวบูหัวตี
ตามมานะวะตามไปมาคาสองตัว
อิ่มโคตรอิ่มเลย
โหพี่ไหวหมด
เฮ้ยเกิดหอคอยพอดีเลยคิวเลขอะไร
บุกหัวตีเลขสี่มาเลขสี่เร็ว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 เลขสี่เลขสี่
โอ้ยเหี้ยตีไม่ได้
หมดตี้มันเรียกเพื่อน
กดโพดิพี่
เปิดโพดิบุ๊กโอ้ยบุ๊กเร็วดิ
ตีแล้ว
มาตามมา
โคตรกดไหนจอดำเมี่ยมเลยหลุด
บุ๊กเทนเอาไปบุ๊กเทนเอาไป
เลขอะไร
11อ่ะ
เลข11เกิดใกล้ๆอ่ะ
ไหนอะค่ะ
หมดแล้วบ้างผีเลย
อยู่
เฮ้ยนี่นี่
ไอ้นี่มาขอหน่อยขอหน่อยน้องไม่หมดมันเล่นไม่ได้
เอาดิหัวหนึ่งตัวเดียวก่อนตัวไหนก็ได้
เอาลงเฮ้ยเชี่ยแม่ง
ตัวไหน
ตัวไหนก็ได้ตัวเดียวกันก่อนบุ๊กเปิดเลย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นคิว
แตกมันเจ็บแตก
แม่งเก็บหมด
ลาระยะ1,000 เมตรอะ
แตกหนึ่งบุ๊กอีกตัวนึง
หาไม่เจอว่ะ
ยิงอยู่ทุกเม็ดเม็ด
ตรงไว้หัวเหมือนกัน
ได้อยู่ ได้อยู่ทุกเม็ดบุ๊กเม็ดเจ็บ
ตัว
กูลงแล้วกูลงแล้ว
จะทำอะไรเขาตาย
ได้อยู่ตายแล้ว เว้ยแล้วบุ๊ก
ขอให้นั่น
เพื่อนขอหัว
บุ๊กมาบุ๊กมาได้บุ๊ก
จุกชั่วโมงหนึ่ง
มันไล่เดียว
เฮ้ยมันไม่วิ่งหรอ
บุ๊กหมดบุ๊ก
ขอหัวอะไรก็ได้ขอหัวใส่
กูเป็นบุ๊กไว้แล้ว ถึงอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่บุ๊ก
กันไอ้เหี้ย
มาจากไหนเยอะแยะวะ
แม่ง
ได้อยู่บุ๊ก
แตกไอ้เหี้ยแม่งโคตรโหดไอ้เหี้ย
ได้อยู่บุ๊ก
ไหนวะ
ข้างล่างข้างล่าง หน้าผม
ไอ้เหี้ย
เว้ยแล้วได้สวย
ไม่แตก
บุ๊กเก็บอีไก่ก่อน
สนามนี้พี่คง
ได้ได้ได้ให้โจ๊กเกอร์
กูถึงแล้วเนี่ย
ชั้นหนึ่ง เว้ยแล้ว
โอ้ของกูว่าไก่ยัง
แตกไหนอะไรวะ
โอ้ไอ้โน่ยิงแตกอีก
ได้คาได้คาได้คา ปีกันเนอร์อยู่ไหนอะ
11 11ตีมาบุ๊ก11แถว4
เป็นแถวสี่
แถว3แถว3
โอ้ ใครเนี่ย
คนก็น่าจะรู้นะมันแบบมี3แถวโอ้โหเกิดตรงหอคอยไปดีเลยเนี่ย
เหี้ยกูไม่มีอะไรมึงหรอกมึงก็ยิงกูจัง
กูสาดได้คาสองกระบอกไอ้เหี้ย
เอาดี
แตกอ้าวไม่แตกกระตุก
สูตรระดับ
กูได้คาอยู่โน่มึงพันอะไรอยู่น่ะ
เอาคาไม่อยู่เหรอ
เออกูได้อยู่เนี่ยเอาดิ
กูแตกไงกูหนีไม่ทันไร
โปโน่โปมันคือโปโน่
โปโปโปปั๊มรัวเลย
แตก มันคือโป
พี่
กูบอกแล้วโน่มันคือโป
กูบอกนะไอ้เหี้ยพี่คิวเงียบไปนะไล่คนเดียวเลยไอ้เหี้ย
ลงคายตัวโน่คาเอา เรายิงเลยยิงเลยโน่ยิงเลย เมื่อเรา
มันไม่โปพี่คิวไม่โป
เรายิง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 ยิงก่อน
ไม่เห็นพี่ดำเนียมเลยไม่ได้ปรับเวลา
ยิงเราทุกคนเลย
เจ็บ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 ยิงดู
โน่
ว่าแม่ง
ยิง
ไหนวะ
เข้าโซนไปแล้วเข้าโซน
มันสวนแน่กว่า
กูรอดูเลยเหี้ยกูว่า QX แน่เลย
เอ๊ะแล้วมันไม่โปพี่คิวไม่เรียกกู ยิงแล้วไม่แก
ไม่กูยิงไปสอง
ยารัวๆเลย
คาอยู่หลังคาอยู่หลัง พัดเจ็บคาอยู่หลัง
โน่คาขึ้นโน่คาหลังได้โน่หลังหลัง
ไหน
หน้ากู
ต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ยเป็นของเยอะจังวะปั๊มมาบอก
พี่เหรอ
โคตรเลย
เป็นไง
หน้ากู
ไปฝึกครับ
กูอยากไปเอาด้วยอ่ะไปไม่ได้อ่ะ
ได้ได้
ยอม
แบงค์แบงค์ใคร
เดี๋ยว
โปดิพี่
ใช่แตกโอ้โน่ต้องเบรกมากเลย
เฮ้ยเอ้ยมันปั๊มมาเนี่ยดูเซตดิปั๊มมาแน่นอนนะดูดิ
เดี๋ยวกูบอกเลย
ดูดิเซตบีเซตเดิมอ่ะ
ก็บอกมันไปดิ
โน่เราเบิ้ลโน่เราเบิ้ลโน่เราเบิ้ล
พวกนี้แหละที่ปั๊มของพี่ผมก็ว่า
โน่เรายิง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 
ไอ้โดแล้วเราก็จะได้ปลดไปโดไหม
พี่คิวอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
เอออัดอยู่ไม่เพราะเราไม่เกี่ยวมึงซื้อของจากมันไม่เกี่ยว
เออ
เราไม่เกี่ยวเราไม่รู้โน่
เออ
โอ้ยพวกเหี้ยนี่ชัวร์เลย
ใช่ไอ้เหี้ยเหลือนคุยกูบอกเลย